ไปเดี๋ยวหารางวัลให้
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าคนรู้งานนะ tonkok นะจำชื่อนี้ไว้นะ สวยเนาะเฮ้ยพิมพ์ไทยได้เว้ย
เดี๋ยวหารางวัล
เขามีมอสเขามีมอสเย้กบเขาเก่ง เฮ้ยตกลงนี่บ้านหรือคฤหาสน์วะรู้สึกเหมือนเป็นคฤหาสน์เนี่ย
ถ้ามึงถ้ามึงทำเป็นถ้าเป็นประสานนี่แบบแม่งใช่เลยอะ
เฮ้ย หมดไป ให้ตอบสดก่อน เดี๋ยววัสดุเต็มไอ้กบมันมองกระจกผ่านเรา กบกำลังมองหาเออพิมพ์มาในเกมก็ได้ เราพิมพ์ไทยกัน
เดี๋ยวให้รางวัลกงหน่อยนะเว้ยเปอร์
อะไรอะเอาแบบเอาแบบให้ให้แบบแล้วมันจะแบบดีใจใจ
ไม่รู้ว่ามันจะดีใจเปล่า
อืมมีเรามีโคไม่พอ
ของหายากเอ้ยกงเอาของ
อะไรนะ อันนี้ at home ได้ไหม set home ครับไม่ใช่ at
แอดห้อง
ไม่ได้ อืม
เดินเล่นเลยกู ผิดผิดโทษอะไรวะ
ก็มันพิมพ์ผิดไงไอ้ set home มันไม่ at home อ่ะ
อ๋อ
โอ้มันมี
<laughs> สติ๊กไม่พอใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่พอหยิบแอบหยิบมาจากคลังนิดนึงก็คือเอาเอามาใช้ของส่วนตัวแต่ไม่ใช่อ่ะ ยังไงดีวะ พูดไม่ถูก มาเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้ลทำอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวเขาวางให้
เฮ้ยมีแต่งงานเฮ้ย รู้สึกพื้นไม่เท่ากันโอเคพื้นเท่าแล้ว โอ้อยู่ไหนน้อง กบมาทีเลยช่วยสร้างรั้วขนาดนี้เลยอะ มาทีที่มันรู้เลย เซิร์ฟแหลกใช่ไหม อืมใช่เซิร์ฟแหลก โอ้ ไม่ใช่มันหลุดไปแล้วนะเว้ย
หลุดไปนี่งานเข้าครับ
วิศวะหายไปหนึ่งคน เฮียมันเพิ่งเข้าเกมอ่าไปแล้ว โอ้คลิปเสร็จ
ลาก่อน ฮะ
ถ้าคลิปเสร็จมันจะมีเสียงเพลง
ลาก่อน เปอร์ ครับมาสามสิบแปดอัน
ใคร
กูนี่แหละ
ไม่ทันแล้วแหละเอามาประมาณ เอามาสี่อันห้าอันเอามามามา
ไม่ทันละ
ไม่ทันจะเริ่มแล้ววันนี้ไม่
ครับไปละ
ไม่ใช่ไม่ช้าวันนั้นบอกว่าจะคราฟเองไง ตอนแรกบอกเองเลยว่าจะคราฟ ตายเอ้ยตายได้ไงอ่ะ
มันตกมันตกตาย
อ้าว
Fell from high place แต่ไม่รู้มันตกตกจากตรงไหนมาไง
ลืมบอกนะเว้ยถ้าตก
หาไม่เจอ
ตกห้ามออกจากเกม ทำแล้วไงกบเอ้ย
ของหายแน่มึง
เสียวิศวะ
ไม่รู้นะ
ไม่หายไม่หายแซงมันไม่ออกจากเกม ถ้าของหายแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
โอเคมาละ
คือเอามาของหายเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งไปไหน
จะวางท็อตก่อน พอมุม
นอต่างคนต่างรู้งาน โอ้ทีมเวิร์ก
เฮ้ย แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย
มาเออออตรงนี้ทำไมเนี่ย
เอาไป
เอ้ามาชุลมุนตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
เอาเพื่อมึงลงไปก็
เฮ้ยเฮ้ยตบมาโอ้โหมีชอบตบจริงๆ
โอเคโอเคได้ละได้ละ
โอเค เอาแต่ เดี๋ยววางไฟรอบๆบ้านก็เสร็จแล้วเสร็จสิ้นบ้านแล้วล่ะ ก็คงเป็นบ้านหลังใหม่แล้วแหละบ้านหลังเก่าก็คงต้องทิ้งร้างไว้ที่นั่นแหละ วัสดุ
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น
เป็น
ไม่อาจจะเก็บแม่งอีกต่อไปอุ้ย
ผมเห็นคิดได้ไงวะ ส่วนมากคนจะเห็นน้อยมากเลย เอาไปถึงเวลาก็คงต้องเจอกันใน อี พี หน้ามั้ง